พี่มาร์คเอามาก่อนพี่มาร์ค ผมว่าอาจจะต้องแยกเพราะว่าศพใหญ่
อยู่ตรงไหน
นี่เลย
ระวังพี่วุฒิมันมีท่อเนี่ยเขาอยู่นะ อันนี้ขอเลยดึงออกมาเสร็จ เดี๋ยวกูเรียกผู้กองเลย
แล้วก็อยู่ใคร
ดึงออกไป มาร์คดึงออกไปอีกหน่อย
ดูศพด้วยไอ้ ถ่ายศพด้วยถ่ายศพ เลย
พี่กุ๊กงานแบบนี้
หายใจไม่ทันเลยเหรอ
เออ
มีแวววะเนี่ย
ฮะ
แวววะเนี่ย
แววไหนอีกอะ เพิ่งผ่านมา2 วันเองนะพี่
น้องก็จอดลงเลย
ตรวจมา2 วันแล้วนะ
เอาหินออก
ไม่มีจานตรวจแล้วจานมาสวอตแล้ว
เอาของออกก่อน
เดี๋ยวออกมาตรงนี้ผมขอรูปหนึ่งนะ
จ้าก็เนี่ยกำลังให้ถ่ายรูปอยู่
น้องในเฟซ แฟนแกก็เลยถามว่ารู้จักคนนี้ไหม รู้จักคนนี้ไหมคะ แล้วก็ไปเจอญาติพี่น้องผมคนหนึ่งว่ารู้จักก็บอกว่าเป็นเหลน เป็นพี่ชาย แม่ พ่อเขาอะไรเงี้ย เขาเลยว่าขอเบอร์โทรได้ไหม ว่าช่างสนเนี่ยหายไปเมื่อวันที่8
อ๋อเขาเลยติดต่อพี่ไป
ไม่ยังผมยังไม่รู้เรื่องที่
ผู้รับเหมาถูกไหม
ใช่
แล้วคนไอ้ที่เป็นคนตายเนี่ยคือ
ไอ้คนตายนี่คือเป็นช่าง
เป็นช่างอะไรเนี่ย
เป็นช่างคือ คล้ายๆผู้รับเหมาแหละ
ผู้รับเหมา รับช่วงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าคือเจ้าของบ้านเขาจ้างส่วนตัว เขา
พี่มาร์คเอามาก่อนพี่มาร์ค ผมว่าอาจจะต้องแยกเพราะว่าศพใหญ่
อยู่ตรงไหน
นี่เลย
ระวังพี่วุฒิมันมีท่อเนี่ยเขาอยู่นะ